ตอนที่สามโขน ฟื้นคืนด้วยพระบารมีพระพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสนพระราชหฤทัยในศิลปะและดนตรีไทยตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงตระหนักถึงคุณค่าของโขน ศิลปะการแสดงชั้นสูงที่เริ่มซบเซา จึงมีพระราชสวนีว่า ถ้าไม่มีใครดู ฉันจะดูเอง ให้กรมศิลปากรจัดแสดงถวายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่หนองคาย การแสดงตอนนิ้วเพชร และพระรามรบทศกัณฐ์นั้น นับเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูศิลปะโขนอย่างเป็นทางการ ต่อมาพระองค์พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อปรับปรุงเครื่องแต่งกายให้ประณีตสมบูรณ์ และใน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ได้ส่งให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ จัดแสดง
โขนพระราชทาน
ตอนพรหมมาสตร์ซึ่งได้รับเสียงตอบรับล้นหลาม จุดประกายให้คนรุ่นใหม่และเยาวชน หันมาสนใจสมัครแสดง และเรียนรู้ศิลปะโขนมากขึ้น พระบารมีของพระพันปีหลวงจึงไม่ได้เพียงทรงอนุรักษ์โขนไว้ แต่ทรงชุบชีวิตให้กลับมามีลมหายใจอีกครั้งในหัวใจคนไทย ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ สืบสานความงามแห่งศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน